คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้มีนำสูตรมาแบ่งปันกันดีเช่นเคยนะผู้ชม สูตรที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ จะเป็นสูตรของ เลข 2 ตัว โต๊ดชุดใหญ่เลยนะคะ 2ตัวโต๊ดที่มีท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามามากมายสำหรับชุดนี้เป็นชุดใหญ่ใหญ่ยังไงนะคะก็คือ มาได้ทั้งบนแล้วก็มาได้ทั้งล่างเลยนะ สำหรับสูตรนี้นะคะเป็นงวดของประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นั่นเอง ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรนะมีขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราแบบนี้นะคะชอบสูตรของเราสูตรได้ง่ายสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นก็สามารถกดติดตามได้นะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันชอบสูตรไหนสูตรอะไรไม่ว่าจะเป็นบนไม่ว่าจะเป็นหลังไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็บอกแอดมินแนะนำแอดมินกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างก่อนแอดมินลืมบอกไหมแอดมินจะให้ตัวอย่างไปแค่1งวดนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าสูตรนี้เข้ายาวหรือเปล่าสูตรนี้เข้ามากี่งวดนะคะเอาสูตรที่มินนำมาแบ่งปันย้อนคำนวณกันดูเองนะคะมินจะย้อนให้แค่1งวดเนื่องจากว่าถ้าย้อนมันมากกว่านี้เนี่ยเอาเลขมันเยอะเนาะ ถ้าย้อนมากกว่านี้อาจจะเสียเวลาได้เนาะสำหรับแค่สูตรนี้นะคะก็จะ มี เลขคงที่อยู่ประมาณ6เลขเลยนะคะเพราะว่าเป็นชุดใหญ่เนาะกันพลาดนะคะชุดใหญ่กันพลาดนั่นเองนะ สูตร2ตัวนะคะโต๊ดทีนี้เนี่ยพอมันชุดใหญ่เนาะเราก็จะเอาไปตัดนะคะไปตัดกับสูตรอื่นเช่นสูตรดับและสูตรเด่น แล้วก็แยกออกมาเด่นบนเด่นอะไรเด่นล่างเด่นอะไรเราก็จะได้เลขตัวเน้นๆออกมานะคะหรือว่าจะเป็นเลขดับดับบนดับอะไรแล้วก็ตัดออกนะคะดับล่างดับอะไรก็ตัดออกนะคะเช่นแบบดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยประมาณนี้นะคะดับหลักไหนหลักนั้นก็ตัดหลักไหนหลักนั้นออกได้ ตามนี้นะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่างวดนี้จะได้เลขอะไรนะคะเรามาทำตัวอย่างก่อน เลขคงที่ของเรามีอยู่ประมาณ6เลขด้วยกันนะตัวแรกเนี่ยจะเป็นเลขบวก1ต่อไปก็บวก1บวก1เนาะบวก1ประมาณ5ตัวนะท่านผู้ชม แล้วก็1 2 3 4 5นะครบนะอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขบวก2เราจะทำแบบนี้นะข้างล่างด้วยนะคะ ให้มันเหมือนกัน ท่านผู้ชมที่อยู่กันเนิ่นนานขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะเข้ามารับชมกันบ่อยๆเลยนะ เพราะแอดมินห่างหายไปทั้ง2งวดนะ2งวดกว่าๆ3งวดได้ประมาณนี้เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าฉุกเฉินจริงๆนะฉุกเฉินเป็นเดือนนะคะก็คือ <laughs> ป่วยนะคะป่วยนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเนี่ยว่าทำยังไงแล้วจะได้เลขอะไรนะคะ16มิถุนายน2568บนออก392ล่าง06นะจ๊ะสำหรับสูตรนี้ให้นำหลักร้อยนะจ๊ะบวก10บน2ครั้ง10ล่าง1ครั้งแล้วก็หน่วยล่างอีก1ครั้งนะท่านผู้ชมนะสำหรับหลักร้อยจะเป็นเลข3นะคะแล้วก็10บนของเราเป็นเลขอะไรเลข9 2ครั้งเลยนะ2ครั้งเลย แล้วก็บวกกับ10ล่างนะจ๊ะ10ล่างคือ0นะแล้วก็หน่วยล่างเป็น6นะท่านผู้ชม เอา3มาตั้งก่อนค่ะ3มาตั้งเลยนะ แป๊บนึงเนาะ บวกกับ9 2ครั้ง และบวกกับ10ล่างคือ0หน่วยล่างคือ6 0 6 3บวก9บวก9บวก0บวก6นะ9 9เป็นเท่าไหร่เอ่ย18 3กับ6เป็น9 18กับ9 27เอาเฉพาะ7สำหรับ2ไม่เอา7กับ1เป็น8สูตรนี้เป็นสูตรกันพลาดเนื่องจากว่าเป็นชุดใหญ่ ถ้าใครชอบชุดใหญ่ก็ลองเอาไปคำนวณดูนะคะ8กับ1เป็น9นะ วง9ไว้ก่อน9กับเลข1ค่ะ9กับ1เท่าไหร่คะ เป็น10เอาแต่เลข0สำหรับเลข1ไม่เอาตัดออกไป ได้เฉพาะเลข0นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็0ไปบวก1 0กับ1รวมกันเป็น1ตีกรอบ1ก่อน ต่อไปก็1ไปบวกกับ1 1 1เป็น2ตีกรอบเลข2นะคะ ขยับนิดนึงได้ไหมได้ แล้วก็2ไปบวก2ปากกา2 2เป็น4นะจ๊ะ ตีกรอบก่อน ได้ออกมาแล้วสำหรับเลขเด่นของเรา อันนี้จะเป็นเลขเด่นทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็จะมีตั้งแต่ 8 9 0 1 2 4 นะ 8 9 0 1 2 4 ทีนี้เอาเลขเด่นทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมาจับคู่มาประกบมาจับคู่กันก็คือ 8 9 แบบนี้ ต่อไป 8 0 8 1 8 2 8 4 ต่อด้วย 9 กับ 0 9 กับ 1 9 กับ 2 9 กับ 4 0 กับ 1 0 กับ 2 0 กับเลข 4 และ 1 2 1 4 2 4 ตัวสุดท้ายนะคะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครชอบเลขเบิ้ล มีเลขเบิ้ลด้วยนะสำหรับเลขเบิ้ลเนี่ยเราเอาเลขที่เป็นเลขเด่นทั้งหมดเนี้ยนำมาเป็นเลขเบิ้ลได้หมดเลยนะคะ 8 8 9 9 0 0 1 1 2 2 4 4 8 8 9 9 0 0 1 1 2 2 4 4 ตามนี้เลยสำหรับสูตร2ตัว โต๊ด ชุดใหญ่ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็ตัดออกได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับเลขเบิ้ลเนี่ย ก็เป็นเลขที่ ถามว่ามาบ่อยไหมมันก็มาบ่อยนะมาบ่อยอยู่ ช่วงก่อนมาบ่อยมากติดติดกันเลยนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นละ ช่วงนี้ก็จะเป็น เลขที่แบบซ้ำๆเดิมๆอะไรประมาณนี้ สลับไปสลับมานะคะ สูตร2ตัวโต๊ดเนาะ8 9ก่อนเลยตัวแรก ต่อไปก็80แล้วก็8กับ1นะคะ8กับ2ค่ะ8กับ4นะคะ8กับ4ต่อไปเลข9 9กับ0ก่อน9กับเลข1 9กับเลข2 9กับ เลข4มาต่อกันที่0กับ1นะจ๊ะ0กับ2ค่ะ0กับเลข4 ต่อไปเป็น1กับ2นะ1กับ4และ2กับเลข4ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นสูตร2ตัวโต๊ดทีนี้เนี่ยโต๊ดคำว่าโต๊ดก็คือจะต้องกลับด้วยนะท่านผู้ชม กลับด้วยนะคะ โต๊ด ทั้งหมดนี้บนและล่าง ไม่ได้ฟลิกเลยนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้เราไปดูผลกันว่าเข้าบนหรือว่าเข้าล่าง นะคะสำหรับสูตร1กรกฎาคม2568บนออก246นะจ๊ะและล่างออก91 46บน91ล่าง สูตรของเรามี46ไหมเอ่ยไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะก็อาจจะมาล่างได้แล้วก็มาดูว่าล่างมีไหม91มีไหม9119มันต้องกลับด้วยเนาะ9119มี ง่ายไหมคะ ก็เป็นสูตรการเสียการพลาดนะสูตรการพลาดนะสำหรับ2ตัวโต๊ดชุดใหญ่นะจ๊ะ มา เรามาทำในงวด ที่จะถึงนี้เลยขออนุญาตย่อส่วนก่อน งวดนี้เป็นงวดของประจำวันที่16กรกฎาคม2568เขียนคำว่าสูตรไว้ก่อนเนื่องจากว่าช่องของเราเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ เป็นช่องของการทำสูตร ช่องของการแบ่งปันสูตร สูตรนี้เป็นสูตร2ตัว2ตัว2ตัว โต๊ดนะคะแอดมินเรียกโต๊ดเนื่องจากว่าต้องกลับนะ บนล่าง ไปดูผลกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรนะสำหรับงวด 16 กรกฎาคม 68 ขยับขึ้นมาด้านบนก่อน สูตรนี้ ให้นำท้ายรางวัลที่1 2 4 6 และล่าง 91 เป็นตัวตั้งและ ให้นำหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10ล่างบวกหน่วย ล่างหลักร้อยเลขอะไรเลข2นะจ๊ะ10บนคือ4 4 10ล่างคือ9หน่วยล่างคือ1เอา2มาตั้งก่อน บวก4บวก4บวก9บวก1 2บวก4บวก4บวก9บวก1 2 4 4 9 1 4 4เป็น8 8กับ1เป็น9 9 9 18 18 2 20เฉพาะเลข0สำหรับเลข2ไม่ต้องเอาตัดออกไปเอา0ตัวเดียว แล้วก็0มาบวกกับ1ต่อ0กับ1รวมกันเท่าไหร่เอ่ยเป็น1ตัวแรกไม่รู้มาหรือเปล่าสำหรับ1นะเราวง1ก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเด่น ต่อไป1บวก1เท่ากับ2เด่น2มาหรือเปล่าไม่รู้วงก่อน ต่อไป เอา2บวก1 2 1เป็น3วง3นะจ๊ะ แล้วก็เอา3มาบวกกับ1เป็น4วง4เลย คนละสี สีนี้มาก่อน แล้วก็เอา4บวก1 4กับ1เท่ากับ5วง5นะ5กับ2เป็น7วง7เลขทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเลขเด่นทั้งหมดเลย เลขเด่นทั้งหมดในหน้าที่นี้ก็คือก็อาจจะเป็น เลขที่คาดว่าอาจจะมาก็ได้ ทีนี้เราจะเอาเลขเด่นทั้งหมดเนี่ย มาจับคู่กันคุณผู้ชม จับคู่กันก็คือ1กับ2 1กับ3 1กับ4 1กับ5 1กับ เลข7แบบนี้นะ ต่อไปก็2กับเลข3 2กับ4 2กับ5 2กับเลข7นะคะ มาต่อกันที่ เลข3เนาะ3กับ4 3กับ5 3กับเลข7นะคะแล้วก็ เลข4กับเลข5เลข4กับเลข7 5กับ7ตัวสุดท้าย ทั้งหมดนี้มีเลขเบิ้ลด้วยนะ เดี๋ยวมี่จะเขียนแบบข้างๆนี้นะคะเป็นเบิ้ล11 22 33 44 55 77 สำหรับเลขเบิ้ลนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ย ก็ลองเอาไปพิจารณาได้ เวลาตัดเลขออกมานะคะ เหลือเลขเด่นเลขไหนก็เอาเลขนั้นเป็นเบิ้ลก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะนำเลขเหล่านี้นะคะ ที่เป็นเลขเด่นเนี่ยมาจับคู่กันด้านล่างค่ะท่านผู้ชมขยับลงมานิดนึงเลย 16 กรกฎาคม 2568 ค่ะ สูตร 2 ตัวโต๊ดค่ะ บนและล่างค่ะ มีเลขดังนี้ 1 2 ต่อไป 1 3 1 4 1 5 และ 1 7 ต่อไปก็จะเป็นเลข 2 นะ 2 3 2 4 2 5 2 7 มาต่อกันที่เลข 3 ค่ะ 3 4 3 5 3 7 ต่อไปคือเลข 4 นั่นเองนะ 4 5 ตัวแรก ต่อไป 4 7 และตัวสุดท้ายของเราประจำงวดนี้นะคะ ก็คือเลข 57 นั่นเองนะคะ 5 กับ 7 ทั้งหมดนี้ เป็นเลขของสูตร 2 ตัวโต๊ดบนล่างชุดใหญ่ไฟกระพริบ เป็นสูตรกันพลาดสำหรับ 16 กรกฎาคม 2568 ได้เลขดังที่เห็นนี้เลย อย่าลืมกลับด้วย เพราะว่าเป็นเลขโต๊ด โต๊ดคือต้องกลับคือ 1 2 2 1 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 7 7 1 ต่อไป 2 3 2 2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 2 2 7 7 2 มาต่อกันที่เลข 3 กันบ้าง 3 4 4 3 3 5 3 3 7 7 3 ต่อด้วย 4 5 5 4 4 7 7 4 5 7 7 5 และอย่าลืมนะคะ มาได้ทั้งบน มาได้ทั้งเลขล่าง ก็คืออาจจะมาบนอย่างเดียวก็ได้ หรืออาจจะมาล่างอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าโชคดีมากๆเนี่ย มาทั้งบนล่างได้เลย นำมาแบ่งปันกันสำหรับสูตรนี้อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างใครชอบสูตรนี้บ้างคะ ใครชอบสูตรนี้เอาไปตัดดูนะคะ อาจจะได้เลขเน้น อาจจะได้เลขเด่น อาจจะได้เลขตรงๆมาก็ได้ ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะชอบเลขตรงๆ แอดมินลงให้แล้วจะมีตรงแบบบนอย่างเดียว ตรงแบบล่างอย่างเดียวก็ลงให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นโต๊ดสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเลขโต๊ดนะจ๊ะ ลงให้เรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณมากๆนะคะที่สอบถามกันเข้ามาสำหรับงวดนี้ เป็นงวดของประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยนะที่จะลากันไป แอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราก็กดติดตามได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันเลยจ้ะสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชมนะพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วย เพราะว่ามินอ่ะ ป่วยเนาะป่วยเป็นเดือนเลยนะผู้ชม เสียงไม่มีไอด้วยนะคะเป็นโควิดนี่เองนะคะรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะมันติดง่ายมากนะผู้ชมติดง่ายแล้วก็แบบ มันหายยากด้วยอ่ะยาวๆเลยนะผู้ชมเป็นห่วงจริงๆนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ